ทำยังไงให้ผู้ชายรักเราคนเดียวนะคะ คลิปนี้ LadyJu ก็จะมาแบ่งปันนะ วิธีการนะคะที่จะทำให้ผู้ชายรักเราคนเดียว อย่างแรกค่ะคือเรื่องเซ็กนะ เรื่องบนเตียงเนี่ย มันเป็นเรื่องที่สามารถทำให้เขาอะ รักเราได้ มันไม่ใช่ว่าเราจะต้องมาโฟกัสเรื่องนี้เรื่องเดียวนะคะ แต่มันมันเป็นเรื่องที่ความต้องการของเขาอะค่ะ กับความต้องการของเราอะมัน balance กัน มันสมดุลกัน เขาชอบรสนิยมแบบนี้ เราก็ชอบรสนิยมแบบนี้ หรือ เราอาจจะไม่รู้แต่เราก็ถามเขาได้ว่าคุณชอบแบบไหน เขาชอบแบบไหน เราชอบแบบไหนอะค่ะ สร้างสร้างตรงนี้อะค่ะ ให้ให้มันใกล้ชิดกันนะคะ อย่างที่สองค่ะ ก็คือการที่วันนี้เขาอยู่กับคุณแล้วเขารู้สึกเขาเขามีกำไรชีวิตค่ะ การที่วันนี้ค่ะ คนหนึ่งคนมีคนหนึ่งคนเพื่อมาเพิ่มพูน นะคะ มันจะทำให้รู้สึกที่ต้องการและจะต้องมีมีแค่คุณคนเดียวค่ะ ที่จะทำตรงนี้ได้นะคะ เหมือนเราค่ะ เราเองก็ยังอยากได้ผู้ชายที่ทำให้เรารู้สึกว่าเรามีเขาแล้วเรามีกำไรชีวิตเหมือนเขาเป็นสิ่งมีค่าสิ่งหนึ่งค่ะ เราจะต้องเป็นคนนั้นค่ะ คุณเป็นคนนั้นให้กับแฟนของคุณแล้วยังคะ และอย่างที่สามค่ะ วันนี้ค่ะ คุณจะต้องเป็นคนที่มีความตื่นเต้นเนาะ สร้างความตื่นเต้นในหน้าที่นี้นะคะ ก็ การตื่นเต้นเนี่ยมันมันมีได้หลายแบบนะคะ คือเขาไม่สามารถที่จะเดาคุณได้อะคือบางครั้งคุณหายไปอะเขาไม่รู้ว่าเขาจะเดาคุณว่าคุณไปไหน แต่คนบางคนอะ LadyJu เดาเดาได้อะค่ะว่าเออเขาเขาหายไปอะเขาไปทำอะไร แต่คุณสามารถสร้างความตื่นเต้นโดยการบางครั้งค่ะ ให้ของขวัญก็ได้นะ โดยการที่ต้องห่อนะ คือสร้างความตื่นเต้นหรือพาไป เอ่อทานอาหารในที่ใหม่ๆ โดยที่ไม่ต้องบอกเขาก่อนก็ได้นะคะ และอย่างที่สี่ค่ะ คุณจะต้องเป็นที่ปรารถนานะ การเป็นที่ปรารถนาเนี่ย คือมันจะต้องสร้างเสน่ห์ให้กับตัวเองนะคะ ตรงนี้ค่ะ การเป็นที่ปรารถนามันไม่ไม่ใช่แค่เขาอย่างเดียวนะ คนรอบข้างก็ปรารถนาคุณด้วยนะ เขาจะรู้สึกภูมิใจแล้วก็อยากที่จะมีคุณนะคะ และอย่างที่ห้าค่ะสำคัญเนาะ สร้างเขาผิดพลาดทำอะไรผิดพลาดขึ้นมานะคะ ก็ไม่ต้องไปรื้อฟื้นนะคะ ถือว่าถ้าคุยกันแล้วให้อภัยแล้วก็ให้มันจบไปนะคะ แล้วเราก็มาเริ่มต้นใหม่นะคะ สิ่งนี้ค่ะเป็นสิ่งที่เขาจะรู้เลยว่าเขาไม่สามารถหาจากผู้หญิงคนไหนได้นะคะ อันนี้ก็เป็นเคล็ดลับนะที่จะทำให้ เขาอะค่ะรักคุณคนเดียว